สวัสดีค่ะ เอฟซีมีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกทุกคน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดโต้ปลายตัด มีดโต้ปลายตัดด้ามบ้อง แล้วก็มีดเดินป่า ด้ามไม้ประดู่ มาเบิ่งอันแรกกันเนาะค่ะ เดี๋ยวกันเด้อค่ะ มาเบิ่งอันแรก นี่ค่ะ มีดเดินป่าหรือมีดอีเหน็บ มีดเดินป่าและมีดอีเหน็บนี่ค่ะ 2.5 คูณ มีดเดินป่าทรงอีเหน็บนี่ค่ะ 2.5 คูณ 12 นิ้ว นี่ค่ะ 2.5 2.5 คือความกว้าง 12 นิ้วคือความยาว 2.5 คูณ 12 นิ้ว ราคา 700 บาท นี่ 700 บาทเด้อ นี่ค่ะ มีดเดินป่า มีดเดินป่า มีดทรงอีเหน็บนี่ค่ะ 2.5 คูณ 12 นิ้ว ราคา 700 บาท มาเบิ่งสัน มาเบิ่งสันนี่ 5 ถึง 6 มิลนะคะ สัน ให้เบิ่งทุกทิศทุกทางแล้วปักหมุดให้พร้อม ปักหมุดให้พร้อมค่ะ เบิ่ง ปักหมุดให้ทั้งสองด้านเลย ทั้งสองทางเลยพี่น้อง นี่เบิ่ง นี่ค่ะ เบิ่ง ราคาถูกๆ ราคาหลักร้อยบ่แพงค่ะ มาเบิ่งมีดโต้ต่อมา มีดโต้หลังนอก อันนี้มีดโต้ปลายตัดหลังนอกนี่ค่ะ หลังหม่องนี้ค่ะ หลังหม่องนี้ นี่ มันบ่แม่นหลังตรงเนาะ นี่มีดโต้หลังนอกนี่ค่ะ นี่ค่ะ หม่องนี้ เขาเอิ้นมีดโต้หลังนอก แบบนี้เขาเอิ้นมีดโต้หลังตรง แบบนี้มีดโต้หลังตรง อันนี้ 3 คูณ 12 นิ้ว อันนี้ 3 คือความกว้าง 12 นิ้วคือความยาว ราคา 500 บาท อันนี้ 500 บาทเด้อค่ะ เบิ่ง เบิ่งทั้งสัน มาเบิ่งพี่น้อง 5 ถึง 6 มิลนั่นค่ะ ด้ามบ้อง งามงามพี่น้องเอ้ย เบิ่ง มาเบิ่งอันต่อมา มีดโต้ปลายตัดด้ามบ้องคือกัน อันนี้ 10 นิ้วค่ะ 3 คูณ 10 นิ้ว ราคา 400 บาท อันนี้ 400 บาทเด้อค่ะ อันนี้ 400 บาท พี่น้อง 400 บาท พอดี พอดี น้ำหนักพอดี ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดเลยค่ะ บ่หนัก บ่หนัก บ่ล้ามือดอกนี่ เวลาใส่นี่ค่ะ นี่ค่ะ 3 คูณ 10 นิ้ว ราคา 400 บาท ด้ามบ้อง พี่น้อง พี่น้อง ยายนงบ่ได้ตีมีดไว้เด้อค่ะ พี่น้อง สั่งมาแล้วก็ต้องรอจักหน่อย พี่น้องสั่งมาแล้วก็รอตามคิว ยายนงตีตามคิวเด้อค่ะ สั่งแล้วบ่แม่นสิได้เลย สั่งแล้วก็ต้องตีก่อน ตีตามคิวสั่ง นี่ค่ะ ต้องตีตามคิวสั่งเด้อค่ะ บ่ได้ตีไว้ ลูกค้าสั่งยายนงถึงตี สามารถรับชมในสองช่องทาง ทางยูทูบ ทางเพจเฟซบุ๊ก เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแน่ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ